อันนี้ลานขึ้นพารามอเตอร์ของเขาหน่อเขาแก้วนะครับ สามารถขึ้นพารามอเตอร์ได้เลยนะครับ บริเวณเขาหน่อเขาแก้ว สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่เขาหน่อเขาแก้วนะครับ ในวันที่สองธันวาคมสองห้าหกหกนะครับ ซึ่งเป็นทริปการไปบินเหนือของทีมไปทุกถิ่นบินทุกที่ นะครับ เรานัดหมายกันวันที่สี่นะครับ จะไปเจอกันที่ลำปาง แล้วก็ทำการบินที่ลำปางแต่ว่าผมมาก่อนเนื่องจากว่ามาดูรีสอร์ท มังกี้รีสอร์ทที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะฮะถือโอกาส มาค้างกับน้องชายที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ แวะมาดูเขาหน่อเขาแก้วเนื่องจากว่าไม่ได้มา นานละก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ บริเวณนี้ก็สวยงามเป็นลานที่จะให้ประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ใช้ได้ทีเดียว นะครับ สวยงามวันนี้อากาศแจ่มใส นะครับ อากาศแจ่มใสแล้วก็ มีลมหน่อยๆนะครับ เหมาะกับการบินพารามอเตอร์อย่างยิ่งนะครับ เยี่ยมเลย ข้างหลังนั่นคือเขาหน่อเขาแก้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวจุดค้างคาวออกก็คือจุดนั้นนะครับ จุดนั้นนะฮะ เขานั้นนะฮะ ค้างคาวจะออก ซึ่งเป็นเขตห้ามบินนะครับ เนื่องจากไปรบกวน ก็นำภาพมาฝากนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ บริเวณตลาดต้องชมนะครับ จุดพักผ่อนหย่อนใจของ เขาหน่อและเขาแก้ว อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้เราก็มาพักผ่อนกันที่นี่ ค้างคืนกันที่นี่นะครับ บริเวณที่เห็นนี้สามารถที่จะขึ้นพารามอเตอร์ได้เลยนะครับ ลานสะอาดสะอ้านมีหญ้าด้วย นะครับ
นู้นเหรอ
อืมนั่นไง ออกแล้ว ออกแล้วครับยังน้อยอยู่นะ ค้างคาวออกทางด้านหลังนั่นนั่นนั่นออกแล้ว
เออเห็นแล้วนั่นนั่นนั่น
เขาบินหลบเราอ่ะ
เออ
พวกเราอยู่ตรงนี้แสงสว่างเยอะเขาเลยบินหลบ
แสงสว่างอืม
บินหลบไปหลังเขาอะนะ
อืม
โน่นนะบินเข้าหลังเขาไปเลย
ไปออกด้านนู้นเลย
อืมไปออกด้านโน้น
สว่างเกินนะนะ
เออตรงตรงนี้มันสว่างเกิน
ธรรมดาจะออกเยอะมากเลยนะ
ใช่ โน่นไงนั่นนะ มันสายนะ
เออเนี่ยมานี่แหละ
นั่นแหละ ถ้าบินสูงก็จะเห็น ถ้าบินต่ำจะไม่ค่อยเห็น มีกลุ่มที่บินต่ำด้วยคุณนั้นออกมาแล้วนะครับยงยอดไม้นะ กลุ่มใหญ่ๆเลย
น่าจะหลบแสงอะนะ
ใช่ ออกมาแบบ ออกมานิดหน่อยด้วยนะออกมาเป็นรุ่นๆไม่เป็นสายยาวใหญ่
เป็นเออไม่ไม่เป็นสาย เออ